บายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเมื่อสุขุสุขนบรรยากาศตอนเช้ามาแล่นออกกําลังกายที่เส้นทางใหญ่เมืองอันวงแพงใสสมบูรณ์มื้อนี้บ่ติงสิพาทุกคนแล่นขึ้นไปภูกโหลนเพื่อไปเบิ่งทะเลหมอกยามเช้าูโหลนนี่ตั้งอยู่ตัวเมืองอวงแงใสสมบูรณ์เด้อพี่น้องเนาะซึ่งห่างจากนี่ประมาณ5กิโลเมตรเนาะเขาเจ้าว่างามแทงามบาเนาะจนเขาให้ใส่ือมาว่านิวซีแลนด์เมืองลาวพี่น้องเอ้ย บาตีนกับบุตรท่าเคยขึ้นไปจักเตือเป็นขึ้นหอดเตี๋ยนมันเตื่นแต่ว่ายังบุทันได้ขึ้นไปหอดจุดสูงสุดของภูหลอนจกเถือเนาะเมื่อนี้บาตีนสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งว่ามันสิงามส o o m ข้ามลำลือแถบบร่เนาะไปไปเบิ่งเลยพี่น้อง จะยางขึ้นทันตอนนี้เข้ากระแลนมะหอดทางขึ้นผู้หัวหลนเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่ก็คือบรรยากาศตีนผู้หัวหลนพี่น้องพูนบัติงสิเรนขึ้นไปพูนเนาะเราเสร็จในยางขามเนาะพูนหัวหลนพี่น้องเลยเห็นคนบอกพี่น้องเลยสองคนข้าเจ้าขึ้นไปเนาะ คนตอนนี้มาติงยางึ้นยางคืนผู้เลยเนาะง,งาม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 พี่น้องยางคืนมาตัวน,นี้สามกันก็คืนผู้เบียพี่น้องเลยอือ ผู้น้อยหน่ก็งาาเหมือนกันพี่น้องโมน้อยหนาผู้เบียเลยทางขึ้นพี่น้องเลยซิกเนเจอร์ขนาดเนาะนี่ข้างึ้นมาไายระดับหนึ่งแล้วพี่น้อง toàn nền là mỏ mỏ cả oh, nó, hot là mỏ luôn, đẹp mà hết nơi hết mỏ, khao phụ luôn phía luôn phía phí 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 nó, anh em thang và New Zealand mừng lão ở phía nó phía nó, này vẫn hoạt nào ở phía nó, nhà vẫn cả buổi nhảm ở đây nó, xưởng nhâm nó. ถามมาย้ําฝนนี่โอ้สิเอางามเลยเนาะบ่อยากคิดว่าใส่สมบูรณ์ยามเช้าสิงามปานนี้เนาะอาตความงามนี่บ่น้อยนาผู้บีพี่น้องแต่ว่าขอดีมันอย่างหนึ่งก็คือโลนนี่มันไก่มันปิดตัวเมืองอนุวงศ์เด้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งเจ้าก็ยังบ่ทันได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวดอกพี่น้อง มันมันมันกับบริแมนแรงท่องเที่ยวนะมันเป็นแบบผู้ผู้ขล้วนซื่อเนี่แหละเขาเจ่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงยังเนี่ยนะเขาปล่อยงอปล่อยกวายเ็ดเป็นขังสัตว์แต่ว่ามันงามเลยผู้ใดกัมาถ่ายหูเนาะกระสันเลยผู้ใดมาใส่สมบูรณ์ต้องมาผู้ขั้วรนได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบอกท่านได้ขึ้นผู้ขั้วนแสดงว่า ยังบ่ทันได้างหัวใส่สูมูลเนาะอ้ายโกรธงามเลยพี่น้องเอ้ยไปยืนซมวิวนี่นะจากบาดบน ที่ว่างามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบทติง่งกขึ้นไปอู้น้องจอมผู้ตันดึงดึงเดินทางต่อพี่น้องเองอขุ่มค่าแล้วยค่าร้ายขุ่มคาร้ายมือนนิวซีแลนด์เ,ดดเมืองลาวพี่น้องเอง้ย <c ười> หลายคนพี่น้องเข้ามาดินตอนเช้าก็ได้ ส่วนไล่เขาเจ้าส <get assistant> <ogether> ิมาดินแต่งามแรกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบอติงลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งมาว่าขืนตอนเสาววันสิงามส่วนใดก็เห็นบรรยากาศตอนเสาวโคตรงามเลยพี่น้องโมฟิตวังเนาะคนเดียวกัเดี่ยวได้พี่น้องเอ้ยได้มาหอดเลยต้องไปถึงนอมบอติงก็ขึ้นไปญุ่น ด้นเลยนาะพี่น้องเนาะบาติงจะขึ้นไปเปล่าไม้ของบาติงโมนี้บาติงทำเปล่าทำตามเปล่ไม้สำเร็จเลยเนาะน้องเนาะทุกคนตอนนี้เฮาไก่ชิวอดจุดสูงสุดเลยเนาะตอนนี้เอาสปีดขึ้นไปผู้

กายรีโอนี่มาแรนออกกำลังกายแรนขึ้นผู้พี่น้องเอ้ยโหถือขึ้นฟิตว่ไกลละกัแหละพี่น้องกลชิวิตเตอมันละอู้้พี่น้อง แมนประเทศลาวอยู่บาดนี้ทุกคนตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดจุดสูงสุด,สด,สดของพูโฮโร่แล้วเนะาะท่านั้นก็นสิเป็นเมืองอนุวงศนะ์เนาะพี่น้องโอ๋บอนทางาทมาติงแลนด์มาเนาะทางใหญ่ตอนนั้นเนาะ แน่มากกับโมเดลใกล้เต๋อบมเดลใกล้บันไดเนาะพี่น้องอืมบรรยากาศตอนนี้ขวดน้ําเลยพี่น้องเลยงาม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 ลายพี่น้องงามลายจักบัดจักบัดติ่งจะเอามุมไหนเนาะมันงามเบิดนนะเดียวมาทางนี้ทะเลหมอกงามขนาดพี่น้องบ่คึ้บ่ฟันว่าสิได้เห็นทะเลหมอกวันนี้งามงามงามสุดยอดเลย สวรรค์ทะเลหมอกนะ้อพี่นกสวรรค์ทะเลหมอกน้องพี่นกเนาะขึ้นมากหัวเทิงเลยพอติ่งแก่เสือเนาะมันหอนพี่นกไงจะนอยแต่ว่าจะนอยกันหนาวเลยเนาะเดี๋ยวมาทางหลังเนะี่ย เกิดมานดิวชิแลนด์เมืองลาวเนาะอันนี้ก็คือผู้ว่าหลวงเนาะพี่น้องเนาะคืนมาพิสิทธิ์จอมผู้ว่าหลวงสำเร็จแล้วเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กับสิโจ๊บเพียงสนิทน้องพี่น้องเนาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครป์เป็นกำลังใจ Hi ให้บอสติงเห็ดคลิปใหม่ๆของไม่เด้อพี่น้องเด้อ มือนาชีพติงสิพาทุกคนแลนไปสถานที่ต่างๆเนาะขอเมือ,อ,องอนุวงศ์สำหรับมืเอเน่บ๊ายบายเนาะ